สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋าฮานอยงวดประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 21 กันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับฮานอยในสูตรนี้เนาะสูตรมัดรวมนะคะแอดลง 2 สูตรนะคะก็คือสูตรมัดรวมแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเดี๋ยวพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่อาจจะงงนะคะ เดี๋ยวจะงงเอา ชื่นชอบแบบไหนตามแบบนั้นเนาะดูแอดก่อนก็ได้นะคะ ค่อยตามนะคะ มาดูกัน เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆด้วยนะคะ แอดไม่ขออะไรเยอะขอคนละไลค์นะคะพี่ๆจ๋าเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยเนาะเข้ามารับชมคลิปแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับกำลังใจดีๆมีให้กันเด้อ มาดูผลกันนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะออก878 878 นะคะ78 มาในตารางเนาะแล้วก็มาตัวที่แอดเน้นในชุดกันนะคะ มาในแนวทางเลขธูปด้วยเนาะวันนี้แอดไปทำบุญมานะคะ จุดธูปที่วัดเลยนะคะ มาพอดีนะคะสำหรับในรอบนี้ ส่วนล่าง 50 นะคะ เด่นที่ 5 มาเนาะเด่นที่ 5 มาแต่ 50 แอดไม่มีนะคะ ดูไปเน้น 52 53 57 58 อันนี้ก็หลุดไปมาเฉพาะเด่น 5 ในรอบพิเศษนะคะ 603 03 แอดก็หลุดไปเด้อเด่นที่ 3 มาแต่ 03 ไม่มีนะคะล่าง 47 หลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ 429 นะล่าง 33 นะคะ ดู มีเบิ้ลมา 00 มา 33 พี่น้อง อันนี้ก็หลุดนะคะ เด่นที่ 2 แอดมานะคะ แต่ 29 ไม่มีไปไม่ถึง 29 นะ วันนี้แอดไม่ได้มี 9 กับ 6 เลยนะคะ ในรอบ VIP 752 นะคะ7 มา 5 มา 2 มา ตารางมา 3 ตัวนะพี่ๆจ๋า แอดเน้นไปที่ 52 เม็ดเดียวในกลุ่มก็คือ 52 นะคะ มาสุดท้ายจริงๆเลย อยากให้มาในรอบสัก 2 รอบนี้ก่อน อันนี้มาสุดท้ายคู่สุดท้ายเลย บางท่านก็จะตามไม่ถึงเนาะตัวที่แอดเน้นแต่เม็ดเดียวให้ไปที่ 52 นะคะ ในล่างนะคะ VIP 79 แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะสำหรับ ในรอบนี้วันนี้นะคะแอดมาแค่ คู่เดียวนะคะมา 2 คู่นะคะพี่ๆจ๋ามาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ในรอบ VIP สุดท้ายเลย นะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่มเพิ่ม ID Line ตามนี้นะแล้วก็ส่งสติกเกอร์หาแอดนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าอาทิตย์จันทร์นี้ถึงศุกร์เลยแอดงานเยอะงานยุ่งอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เนาะกลับดึกด้วยนะคะแล้วแต่ดูก่อนเหนื่อยแค่ไหนถ้าเหนื่อยไม่ไหวแอดก็พักนะคะหน้าช่องแต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้เหมือนเดิมเด้อพี่ๆจ๋า ในกลุ่มของแอดมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะตั้งแต่หุ้น30กว่าหุ้นตั้งแต่รอบแรกก็คือลาวเอ็กซ์ตร้ายันดาวโจนเลยนะคะ ลาวสตาร์ลาว VIP บางคน ถามหาเนาะอยู่ในกลุ่มเด้อพี่น้องจ๋าแอดไม่มีเวลามานั่งทำคลิปเนาะถ้าคำนวณเสร็จก็พิมพ์ลงในกลุ่มเลยนะคะ ถ้าอยากได้สายหุ้นก็ในกลุ่มได้เลยนะคะลาวกาชาดดาวโจนอังกฤษเยอรมันรัสเซียนะคะ อ่ะกลับมาที่ฮานอยก่อนแล้วกันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็ขอคนละไลค์นะคะพี่ๆจ๋าขอคนละไลค์เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับ แอดด้วยนะคะ มาตามต่อกันที่ตารางตัวเด่นกันก่อนเลยตารางนี่มาทุกวันเลยเนาะ3ตัว มีใครจับได้บ้างไหมเนาะแอดก็จับพลาดตลอดเลยในกลุ่มเนี่ย อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยวันนี้ สำหรับตารางตัวเด่นของแอดนะคะมี4 8แล้วก็6 6หรือ9นะคะ3ตัวนี้ ได้เลยนะ4 8 6แล้วก็5 2 1ส่วนตัวเด่นสูตรแอดให้เด่นไปที่6นะคะ เด่นไปที่6กับ8นี่เลยตัวเด่นนะคะ6กับ8ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะมาดูกันว่า6แอดมีตัวไหนกันบ้างสำหรับ6แอดมี61นะคะ64 65 68นะคะ82 84 85 87 78นี่จะมาอีกไหมเนาะระวังนะคะมาแล้วมาอีกได้อะคำนวณออกมาก็ให้ไปเหมือนเดิม อาจจะมาในรอบอื่นก็ได้เนาะเพราะว่าวันนี้มาในรอบเฉพาะกิจนะคะ สำหรับชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดกันแอดให้กันไปที่51 91 21ใครไม่ชอบจับในตารางนะ35ตัดไปตั้ง3คู่นะพี่ๆจ๋าถ้าใครชอบเนาะตามเด้อ01 02 03อันนี้คือตัวที่แอดคัดออกนะคะ นี่ชอบแม่นแม่นตอนคัดออกนี่แหละของแอดนี่ อ่ะมาตามต่อกันที่ ตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋า เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเนาะได้มาอย่างนี้ทำไปอย่างนี้นะคะเลือกแล้วนะคะมาตามต่อกันที่ตัวแอดเน้นใน6เน้นไปที่64 68 82 84นะคะสำหรับชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่51แล้วก็35นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9เด้อ ใครไม่ชอบค่อยกลับนะไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะ แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยนะเพราะว่ารวมทั้งหมด4หน่อยนะคะพี่ๆจ๋า มาชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แค่ไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ